เดี๋ยวให้เศรษฐีขับรถเล่นแถวนี้ก่อนนะคะ เป็นเสี่ยแลมโบเนอะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในกันค่ะไป สวัสดีค่ะ วันนี้นะเป็นเทปพิเศษมากๆเลย คือเราเป็นแม่หมาพาทัวร์แล้ววันนี้แม่หมาจะมาพาทัวร์หาลูกบุญธรรมของเรานะคะ น้องเศรษฐีแห่งบ้านวสุพลพานิชย์ คือยังอยู่กันหลายคนมาก อันสองคนนี้ก็คือเป็นพี่น้องเศรษฐีนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาคุยกันว่าบ้านนี้เขาเลี้ยงลูกยังไงถึงได้น่ารักแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลขนาดนี้ ถึงขั้นต้องรับมาเป็นลูกบุญธรรมเลย แต่ว่าตอนนี้ก็ตัดสินใจอยู่ว่าจะลงดีไม่ลงดี <laughs> มาเร็วเศรษฐีมาเร็วมา เร็วหาพี่ต้องแล้วมา ไม่มานะไม่มา <laughs> ตอนนี้เราอยู่กับน้องคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องหมาบ้านนี้นะคะ ก็คือเวลานั่งอยู่ด้วยก็ต้องเก็บมือเก็บแขนนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆมาทำฟาร์มเฟรนช์บลูด็อก
ต้องย้อนกลับไปก่อนเลยฮะ ช่วงโควิด จริงๆอะก่อนหน้านี้ผมเลี้ยงหมาอยู่แล้ว ก็คือเป็นมีตังเป็นตัวแรกเลยสีดำ
อ่า อ่า
เราก็เลี้ยงเราก็ทำเพจขึ้นมาสร้างความน่ารักของเขาไปเรื่อยๆ
อ่า
มันก็เริ่มจากมีคนเข้ามาถาม เอ้ยซื้อมาจากฟาร์มไหน ตอนแรกแฟนก็แบบ เอ้ยดูสีครีม
อ่า
ตัวแรกกลายเป็นสีดำ
อ๋อ
เข้ามาบ้านวันแรกแฟนบอกว่าเอาไปขายเลย
เอาไปขายเลย
<laughs> จริงๆก่อนหน้านี้เรามาพักนึงแล้วนะ เพื่อมาให้น้องหมาวิ่งก่อน จะได้ไม่ปวดมาก ตอนนี้ก็ยังไม่เลิก <laughs> ทีนี้ตอนแรกได้มาคนหนึ่งแล้ว เป็นสีดำเป็นสีดำใช่ไหมคะ
เป็นสีดำ
แล้วตัวหนึ่งเนี่ยมันงอกมาได้ไงจนกระทั่งเป็นฟาร์ม
ถ้าพูดตามตรงเราเป็นเหมือนคนกลาง
อ๋อ อ๋อโอเค
โอเค ฟาร์มบอกมาสมมติว่าบอกมา ตัวนี้หมื่นสามนะ โอเค
อ่า
เราก็บอกลูกค้าตัวนี้หมื่นห้า
<laughs> มีหัวคิว น่าจะส่งไปเยอะพอสมควร ถูกไหม
เริ่มจากต้องบอกงี้ช่วงโควิดพอดีเลย
อ่า
เป็นช่วงเดือนมิถุนา
อืม
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี สองพันยี่สิบ
อืม
สองพันยี่สิบ จนถึงปลายปี ปี ปีนั้น
อืม
ผมมีส่งแบบนี้ แต่ไม่ใช่หมาบ้านเราเองนะ แต่เป็นฟาร์มที่เราดิวแล้วรู้สึกว่า
อ่า ฟาร์มที่รู้จักกันที่เชื่อ่
ใช
ถือได้
เรา เราดูน้องหมาเรารู้สึกว่าโอเค เราดูจากความน่ารักของน้องหมาครึ่งปีนั้นก็น่าจะประมาณ
อ่ะ
หกสิบหก ตัว
หกสิบหกตัว
หกสิบหกตัว คุณพระแค่ครึ่งปีเนาะ
ครึ่งปีครึ่งปีแล้ว
อันนั้นคือช่วงโควิดป่ะครับ
ช่วงโควิดครับ
อืม คือมันเป็นจังหวะเหมาะเลยที่แบบว่าทุกอย่างมัน่ปิดคนอยู่บ้าน
ใช
work from home ประมาณนี้อ่า
ใช่เราก็เลยมีงอกตัวที่สองตัวที่สาม
อ่า เป็นโรคหมางอกแล้ว
อ่ะไปลงหมางอกแล้ว ตัวที่สองก็จะเป็นโบนันซ่า
อ่า ที่เป็นแบบเมอร์ตาฟ้าอ่า
ตาฟ้า ใช่
โอเค
กับมันนี่ เจมันนี่นี่คือ
อ่าเจมันนี่ แม่ของแก๊งนี้ใช่ไหม
แม่ของเศรษฐี
ตอนนั้นทั้งหมดมีอยู่กี่คนที่เราเริ่มเพาะแหละ
ใช่ครับ เริ่มมีสามตัวแล้ว
อ่า
แต่ว่าสามตัวนี้เราก็จะพาออกงานบ้างอะไรบ้าง
อืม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 
สามตัวนี้เราพูดตรงๆว่าเราเป็นยืนหลักเฉยๆยืนหลักว่ายังไงก็อยู่ที่ฟาร์มเราอะไรเงี้ยตลอด
ยืนหลักเลย อ่า โอเค
เราก็เริ่มมีจดทะเบียนฟาร์ม ปีนั้นก็เหมือนกัน
อืม
เอ่อ รู้สึกว่าขายไปอยู่ประมาณรวมๆแล้วสองร้อยกว่าตัว
สองร้อยกว่าตัว
สองร้อยกว่าตัว
นะ
ผลผลิตจากบ้านวสุพลพานิชย์
มีหมาที่บ้านเราเองแค่สองตัว
อืม
ที่เกิดจากบ้านเรา นอกนั้นก็จะเป็นฟาร์มที่เรา connect กัน
connection กันใช่ไหมแต่ว่าได้ข่าวอย่างหนึ่งว่าที่ฟาร์มนี้นะคะวสุพลพานิชย์ไม่ได้มีแค่เฟ้นธรรมดาด้วย
ต่อถูกต้อง standard เลยจริงๆ คือของเฟนน่ะจะอยู่ประมาณ สิบสองถึง สิบห้า สิบหก โล
อืมอ่า
ก็จะเป็นไซส์ประกวด
หูถึงสิบห้าโลเลยเหรอ
ใช่ครับ บางตัวก็เกินคือคือถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเลยก็จะเกิน
หูหนักเนาะ
แต่รุ่นเนี้ยต้องบอกว่ารุ่นที่พัฒนากันมาที่ประกวดก็จะอยู่ประมาณ
อืม อืม
สิบ โลถึง สิบสอง โล
แต่ว่าถ้าเป็นของมินินี่อยู่ประมาณกี่โลคะ
ถ้าเป็นของที่บ้านเราเลยครับ
คิดดีๆนะเพราะถี่นี่ไปไกลแล้วนะ <laughs> สี่ถึงหกโล
สี่ สี่ถึงหกโล ประมาณ
พี่ว่าเศรษฐีเกินแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้ด้วยยังมีเฟ้นขนยาว
อ้วน ถูกต้องครับ
อ่า เฟ้นขนยาวนี่มันเป็นยังไงคะ
ต้องบอกอย่างนี้ครับ เฟ้นขนยาวจริงๆ ในประเทศไทยยังมีน้อยมาก ก็
อืม
มีการนำพ่อพันธุ์เข้ามา
อืม
อันนี้ต้องบอกตรงว่าเราเข้าไปซื้อลูกเข้ามา
อ๋อ
ใช่ เราอยากได้มาเป็นพ่อพันธุ์ครับเพียงแต่ว่า
คือนางผสมอะไรมาบ้าถึงขนยาวอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ครับ มันพูดตรงๆมันคือยีนด้อย
อ๋อ
เกิดยีนด้อยทำให้ขนยาว แล้วเขาก็มีการผสมพัฒนาขึ้นมา
อ๋อเหรอ
เขาใช้วิธีตรวจเลือดค้นหา
อ๋อ
ดี เอ็น เอ เลย
ขนยาวเนี่ยพี่รู้สึกว่าราคานี่แบบแอบถามได้ไหม
แอบถามได้ไหม ไม่เคยคิดว่าจะซื้อ
เออ
หมาเกินหกหลักเลย นางไปอยู่หกหลักกว่า
หกหลักกว่านะคะ เรียกได้ว่าซื้อรถไฟฟ้าได้หนึ่งคันนะคะ ขอมาสมัครเป็นหมาบ้านนี้ได้ไหมคะ ตอนนี้กลายเป็นว่าที่บ้านก็จะมีทั้งเฟรนช์บลูด็อก
ใช่
เฟรนช์มินิ แล้วก็จะมีเฟรนช์ขนยาวด้วย
ใช่ เป็นขนยาวก็จะเป็นชื่อของเขาก็เรียกจริงๆเรียก
ครบเลย
Fluffy
อ๋อ fluffy ที่แปลว่าแบบฟูฟ
ใช่ Fluffy มาจาก Fluffy ที่มาเหมือนขนฟูอะไรอย่างนี้
ู อ๋ อโอเค fluffy แล้วเท่านี้พี่พูดไม่ค่อยชัดนะคะ fluffy ไม่ได้เพราะว่าเพิ่งไปฉีดปาก
เพิ่งไปฉีดปาก
<laughs> ปากปากจะตุยนิดนึง คือเอาจริงๆอ่ะพี่ต้องรู้จักบ้านเนี้ยมาจากภาพไวรัลของเศรษฐีภาพ planking ที่มาที่ไป planking คือคืออะไรก่อน
ต้องบอกว่าบ้านเราอ่ะมันจะมีท่อ
เออ
ท่อที่แบบให้น้ำไหลผ่าน
ล้างล้าง
นางก็เดิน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 แล้วเหมือนกับว่าจะพยายามข้าม
นาง นางสั้นใช่ไหม
แล้วด้วยความที่ตัวนางสั้น
<laughs>
อยู่ตัวเท่าท่อเลยพอดีแล้วนางก็ปึ๊บ พอปึ๊บปึ๊บนางขยับตัวไม่ได้เราก็จังหวะพอดีถ่ายรูปไว้เลย ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยทั้งแบบแข็งแกร่งอันนี้ลูกชัชชาติลูกชัชชาติ
อืม <laughs> ก็มีอีกคนนึงอันนั้นฉันชอบมาก
อันนั้นแอร์เมส
แอร์เมสแอร์เมสลูกมา
ตอนนี้กำลังทำใจกระโดดลงจากกรงอยู่
โอเค
ฉันจะกระโดดยังไงดีมันสูงทำใจลำบาก
มาไหม มันสูง <laughs> สูงประมาณเนี้ยแค่เนี้ยลงไม่ได้อ้วนไปควักน้องมาสิจะบอกว่าจริงๆอ่ะอยากจะเล่าให้ฟังถึงความประทับใจของเศรษฐีโดยส่วนตัวของพี่เองสิ่งที่แบบพี่โดนเศรษฐีหลอกคือเรื่องอะไรรู้ป่ะเรื่องใบหวยจ้า เออทำไมไหนเล่าซิอะไรที่ทำให้แบบว่าใบหวยแล้วใบแม่น
จริงๆเศรษฐีงวดแรก ที่จริงๆอ่ะเขาก็ใบมาหลายงวดแหละบางทีเราก็เอาไปจับเครื่องคิดเลขบ้างอะไรบ้าง
อ่า <laughs> แค่จะบอกว่าตอนนี้ไม่แม่นแล้วนะคะ
<laughs> เออก็มีทั้งหลายคนที่ติดตามไงไปอ่านจากคอมเมนต์แบบเขาไปซื้อตามแล้วเขาแบบหาเงินปิดบ้านอยู่
เออ
เขาหาเงินปิดบ้านได้เลย
จริงเหรอคุณพระคือเศรษฐีนางให้หวยแม่นจ้ะ
ใช่หลังจากนั้นเขาก็แบบคอยติดตามมาตลอดเลย
อ๋อ โอเค ประเด็นคือฉันถูกงวดที่นางให้เป็นที่มาของ Lamborghini นางทุกวันนี้ไปออกบูธด้วยกันแล้วนางก็กดเครื่องคิดเลขแล้วเหมือนแบบว่าเป็นเลขแบบเลขลับอะ
ใช่
อ่ะแอบแทงก็บอกเนี่ยบอกเลขาส่วนตัวหมูขอ เอ็ม อาร์ ที หน่อย <laughs> ขอ
<chuckles>
เอ็ม อาร์ ที หน่อยอ่ะ เอ็ม อาร์ ที ถ้าถ้าใครเข้าใจอยู่ในวงการจะรู้ว่า เอ็ม อาร์ ที คืออะไรก็ได้มานะจ๊ะเลขอั้นด้วยนะตอนนั้นอะที่เลขถี่ให้อ่ะเพราะฉันถูกหวยไงแล้วฉันเป็นแบบประมาณประกาศไว้ถ้าถูกหวยอ่ะฉันจะต้องซื้อรถให้นางก็เลยเงินค่าหวยตอนนั้นก็ไม่พอค่ารถ
ใช่
<laughs> แต่ด้วยศักดิ์ศรีนะคะความเป็นเจ้าของ Pawdy บอกไปแล้วถี่ต้องได้รถแบบ Lamborghini ตอนนี้ก็เลยเหมือนกลายเป็นสัญลักษณ์ไกลๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
ถี่ไปไหนก็จะมี Lambo คู่ใจ อ่า
ใช่แล้วเหมือนนางรู้ว่าอันเนี้ยคือรถของนางเวลาไปไหน
อ๋อเหรอ
นางก็จะนั่ง จะนั่งอยู่อย่างนั้นเลย
อ๋อ เออ
ไม่ลงเดินไม่อะไร คืออยู่บ้านอาทีอาจจะเล่นแต่พอลาขึ้นรถนางก็จะนั่งข้างหน้านิ่ง
เออ เออ ถ้าทุกคนได้เห็นวันนี้ก็คือก็วิ่งกระจุยกระจายเลยแต่เพียงแค่ว่าเป็นคนเขาเรียกว่าอยู่เป็น
ใช่ ต้องบอกอย่างนี้เวลาออกงานปั๊บนางคีปลุก
อืม อ่าออกออกงานเรานิ่งได้
อ่าให้รู้ว่า ฉันเนี่ยเศรษฐีนางรถ
<laughs> นั่งแลมโบแล้วบีบแตรไปตลอดทาง
ใช่
<laughs> ฉันเองอ่ะพี่ต้องเองอ่ะก็คือส่งนางเรียนนะให้ครูมาสอนถึงบ้านครูเป็นครูพี่อ้อมครูที่แบบสอนแบบเทพมากอ่ะครูพี่อ้อมสะดุ้งแล้วนะตอนนี้ <laughs> ดูอยู่ครูอ้อมสะดุ้งแล้วนะขอโชว์ความสามารถนิดนึงของเศรษฐีที่ได้ร่ำเรียนไป <laughs>
อ่ะ
อย่าให้เสียหน้าครูอย่าให้เสียหน้าแม่บุญธรรมโอเคนะ
ลองดู อ่ะ
อ่ะลองดูเดี๋ยวลองดูความสามารถของเศรษฐีกันนะคะ
จริงๆเราจะเป็นการให้นั่งคอยแล้วก็ให้อาหารเป็นการ
อ่า
ตอบแทนเขา
เดี๋ยวมโนมโนแน่นอน คือทำอะไรไม่ได้ไงฉันก็ให้นั่งคอยเฉยๆอ่ะ
ได้ไหมโอเคอ่ะเก่ง
เรียกว่าเป็นการเป็นการโชว์ที่มั่วมึนมาก
ต้องบอกอย่างนี้ไอแม็กพาด้าเรียนแต่ว่า
อ่าให้พูดให้พูดให้พูดให้แก้ตัวพูดมา
เศรษฐีพาด้าเรียนแต่ไอแม็กจะไม่ได้เรียน
ฉันก็เอาที่เรียนนั่นแหละ
อ่ะ มาหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
คำสั่งหมุนตัวคำสั่งหมุนตัว
หมุนตัว นี่เก่ง
เก่ งอ่านี่คำสั่งหมุนตัวนะคะคำสั่งหมุนตัวนี่คำสั่งอะไรอีกคำสั่งอะไรอีก
หมอบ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  มองนี่ก่อนเร็ว โอเคหมอบเก
อ๋อ่
ง
หมอบได้คำสั่งต่อไปมีอะไรบ้างคะ มีทูจ้าไหมอะทูจ้าขอมืออะ
จริงๆมี ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้
อ้วน รอแล้วรอก่อน นี่นี่ รอก่อนนี่ไงรอได้
รอได้ค่ะกล้องจับให้ทันสิคะกล้อง
รอได้ก่อนรอก่อนนี
เพราะมันมันมีครั้งเดียว นี่่กล้องหมุนมากลุ่มนี่นี่นี่โชว์โชว์โชว์
อ่ะรอโชว์ก่อน โชว์โชว์โชว์เขาหน่อย
โชว์หล่อโชว์หล่อ
รอหน่อยรอ นี่รอรอนี่ รอ อ่ะเก่ง
อ่า ฉันว่าพอเถอะเรื่องนี้นะเราข้ามมันเป็นเรื่องอื่นเราข้ามไปนะคะเรื่องการโชว์ความสามารถของบ้านนี้ก็เรียกว่าไม่ไม่ได้มีความสามารถได้แค่น่ารักไปวันๆหนึ่งก็พอแล้วอ่าโอเคโอเคสรุปความสามารถในวันนี้ที่เก่งสุดคือการนั่งคอยค่ะ เก่งที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจที่น่ารักที่สุดเลยนะคะกับการดูน้องๆที่เกิดใหม่บ้านนี้คนนี้เป็นแบบว่า furry ไหมคะเป็นแบบเขาเรียก fluffy ใช่ไหมพี่ไม่รู้เรียกถูกปะ
อ่าไม่ไม่ครับอันนี้จะเป็นแค่เมอร์พายเฉยแต่ว่านางจะมีความตาฟ้า
อ๋อมือ ตาฟ้า
คนนี้จะไม่ใช่ขนยาวเป็นขนสั้น
อ๋อจะกินนมแล้วนะดูเจ็บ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 อ่ะ
อันนี้ ฟูยี่
ฟูยี่
มาจากภาษาจีน
อ๋อโอเค
แปลว่ามั่งคั่งน้ำเตยอ่าตัวนี้เป็นผู้ชายผู้ชาย
อืม
อันนี้เจ้าสัว
เจ้าสัวเอ้ยเจ้าสัวนี่คือเหมือนกับว่ามีเจ้าของแล้วไหมอะ
ใช่ใช่เจ้าสัวจะมีเจ้าของแล้ว
เจ้าสัวตอนเด็กน้อยเจ้าสัวคะอ่ะ
อันนี้จะเป็นลิชชี่ผู้หญิงเหมือนกัน
ลิชชี่ลิชชี่อ่านี่คือลิชชี่โอ้ยน่ารักในฐานะที่แบบแม่หมาที่ตอนนี้หมาแก่ทั้งบ้านแล้วลูกฉันอายุแบบสิบห้าแล้วอ่ะพอมาเจอเด็กหลักเดือนอย่างเงี้ย
ตัวนี้จะเป็นขาวตาฟ้า
อ๋อนี่ขาวล้วน
อันนี้ ชายขาวล้วนแต่ตานางจะฟ้าอันนี้สุลต่าน
อืมไอ สุลต่านเหมือนเหมือนซาลาเปาเลย อืมน่ารัก
เจ้าสัวกับสุลต่านที่เป็นผู้ชายนอกนั้นเป็นผู้หญิงหมดเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวก็จะทยอยมีบ้านกันหมดเนาะอีกไม่นานอันนี้ขาวขาวหรือครีมคะเนี่ย
ใช่ครับ ขาวครับขาวล้วน
ขาวเลยใช่ไหมโอ้พี่ไม่ค่อยเห็นเนาะส่วนใหญ่จะเป็นครีม
ใช่ ส่วนใหญ่ขาวมีแต่แบบน้อย
น้อยใช่ไหม
โดยด้วยความที่ส่วนใหญ่คนจะชอบครีมมันมีความนวลมากกว่า
เออ อ่ะอ๋อโอเคก็เดี๋ยวจะให้คุณแม่เขามาให้นมนะคะแล้วเดี๋ยวก็ลองดูว่าความแม่และเด็ก
เออเออ
ความ
ปอย
ความขี้แล้วหนึ่ง โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้ วันนี้ก็คุยกันมาอิ่มหนำสำราญมากเลยเนาะแล้วก็ขอขอบคุณคุณคาร์ดมากที่มาให้ข้อมูล ซึ่งถามว่ามีสาระไหม ไม่มี <laughs> แต่พี่จะบอกว่ามันเป็นความแบบมันเป็นความน่ารักของ อี พี เนี้ยตรงที่ว่าสายพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกจริงๆมันเป็นสายพันธุ์ที่กำลังฮอตฮิตณปัจจุบันเนอะก็เลยอยากจะมาให้ดูคนที่เขาทำจริงๆทำฟาร์มด้วยความรักจริงๆนะคะ
ใช่
แล้วก็มีน้องเฟรนช์หน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้อ่ะออกมาให้ดูจริงๆนะคะในรูปแบบฟาร์ม ก็ตอนสุดท้ายนิดนึงคุณคาร์ดฝากฟาร์มเรานิดนึงบ้านวสุพลพานิชย์ค่ะ
ได้ครับ ตอนนี้ก็คือของฟาร์มเรานะครับ จะมี Facebook ชื่อว่า FrenchBullDog บ้านวสุพลพานิชนะครับ หรือว่าจะเป็นเพจเพจเอ่อเราเราจะแชร์เรื่องความน่ารัก
อืม
เรื่อยๆก็จะเป็น The French by บ้านวสุพลพานิชครับ
อืม
ใช่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ติดตามกันได้ ถ้าใครอยากอยากมาดูชีวิตเฟรนช์น่ารักน่ารัก overload มาดู ใครอยากจะได้ลูกหมาน่ารักน่ารักก็ติดต่อมาได้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตจบ อี พี นี้ไปด้วยความแบบ Cutest Overload อยู่ตรงนี้กับน้องๆเฟรนช์นะคะ ใครอยากติดตามว่าแม่หมาพาทัวร์จะพาไปที่ไหนต่อก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้ แล้ว อี พี หน้าจะไปที่ไหนไว้เจอกันค่ะ
Pawdy.